ดูมัน ดูหน้าตา ดูมันทำหน้าตา
แม่เหนื่อยนะ
แย่งแม่มานอนดู มันแย่งแม่มานอน เก้าอี้ก็เล็ก ไอ้จ๋องนอนตัวเดียวก็เต็มเก้าอี้แล้ว มึนบักคัก จ๋องจัง จับมือหน่อย ดูเปิดเล็บทำไม ไม่มีอะไรเหลือสักอย่าง แมวกัดพังหมด
เฮ้ย เฮ้ย จ๋อง
<laughs> กัดขา
จ๋อง